เคยสังเกตบ่ว่าตั้งแต่เฮาลืมตาขึ้นมาในตอนเช้า จนฮอดตอนที่เฮานอนหลับ โลกของเฮามันเต็มไปด้วยการรับรู้ตลอดเวลาเลย บ่ว่าจะเป็นแสงที่เฮาเห็น เสียงที่เฮาได้ยิน กลิ่น รสชาติ การสัมผัส ทุกอย่างมันเข้ามาหาเฮาแบบบ่หยุด บางเทื่อเฮาก็รู้สึกตัว แต่ส่วนหลายก็คือปล่อยมันผ่านไปซื่อๆ
แล้วเคยถามตัวเองบ่ว่า อีหยังกันแท้ที่มันอยู่เบื้องหลังการรับรู้ทั้งหมดนี้ ไอ้คำว่าเฮาเห็น เฮาได้ยิน เฮาคิด มันแม่นไผ หรืออีหยังกันแท้ที่กำลังเฮ็ดหน้าที่รับรู้สิ่งต่างๆ อยู่ภายในตัวเฮาอะ
ສະນັ້ນໃນການບັນຍາຍຄັ້งนี้เฮาจะมาค่อยๆ แกะค่อยคำตอบนำกัน โดยอิงตามหลักของพระอภิธรรม เฮาสิเริ่มจากความลึกลับของการรับรู้ จากนั้นก็ไปเบิ่งวิญญาณทั้ง หก แล้วก็การเห็น การได้ยิน กลิ่น รส สัมผัส ต่อด้วยโลกภายในของใจ และสุดท้ายก็คือ เรื่องของเหตุผลและอิสรภาพที่แท้จริง
เอามาเริ่มกันที่หัวข้อทำอิดเลย สำหรับคำถามที่เฮาตั้งไว้ก่อนหน้านี้ ในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในพระอภิธรรม เพิ่นให้คำตอบที่ละเอียดหลาย คำตอบนั้นมันอยู่ในสิ่งที่เพิ่นเอิ้นว่า วิญญาณธาตุ
พอได้ยินคำว่าวิญญาณ หลายคนอาจจะคิดไปถึงเรื่องผีหรือวิญญาณล่องลอยแม่นบ่ แต่ในที่นี้บ่แม่นเด้อ ให้เฮาลองมาแยกคำศัพท์เบิ่ง วิญญาณหรือวิญญาณะในภาษาปาลี มันหมายถึงการฮับฮู้หรือความฮู้ซื่อๆ ส่วนคำว่าธาตุก็คือธรรมชาติหรือองค์ประกอบพื้นฐาน ดังนั้นเมื่อเอามารวมกัน วิญญาณธาตุก็หมายถึง ธรรมชาติหรือองค์ประกอบพื้นฐานแห่งการฮับฮู้นั่นเอง
จุดที่มันน่าสนใจหลายก็คือ ไอ้ธรรมชาติแห่งการรับรู้นี้ มันไม่ได้เป็นก้อนเดียวหรือเป็นอันเดียว มันถูกแบ่งออกเป็น หก ประเภทที่เฮ็ดเวียกต่างกันอย่างชัดเจนเลย ซึ่งแต่ละประเภทนี้ก็จะเฮ็ดเวียกผ่านประตูรับรู้ หรือที่เราเรียกกันว่าทวารทั้ง หก ของเรานี่แหละ
วิญญาณธาตุทั้ง หก นี้ก็ประกอบมี จักขุวิญญาณ อันนี้แม่นการรับรู้ทางตา โสตวิญญาณ การรับรู้ทางหู ฆานวิญญาณ ทางดัง ชิวหาวิญญาณ ทางลิ้น กายวิญญาณ การรับรู้ทางกาย และสุดท้าย มโนวิญญาณ อันนี้คือการรับรู้ทางใจ สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ จิตที่เห็นรูป มันไม่ใช่จิตดวงเดียวกันกับจิตที่ได้ยินเสียง มันเป็นคนละอันกันเลย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไวหลายๆ
โอเค บัดนี้เฮาลองมาเจาะลึกเบิ่งการเฮ็ดเวียกของแต่ละอันนำกัน ขอเริ่มจาก สอง อันที่เฮาใช้หลายที่สุดในชีวิตประจำวันเลย นั่นก็คือการเห็นและการได้ยิน
การเห็นหรือจักขุวิญญาณนี่ มันจะเกิดขึ้นได้ต้องมีองค์ประกอบครบ สาม อย่างมาประชุมกัน หนึ่ง ต้องมีรูปหรือสิ่งที่ถูกเห็น สอง ต้องมีจักขุประสาทก็คือดวงตาของเราที่ยังใช้งานได้ และ สาม ต้องมีจักขุวิญญาณ ก็คือจิตที่เห็นหน้าที่รับรู้การเห็น สาม อย่างนี้มาพบกันปุ๊บ การเห็นจึงเกิดขึ้น ถ้าขาดอันใดอันหนึ่งไป ตัวอย่างตาเราบอด ถึงจะมีรูปงามๆ อยู่ต่อหน้า การเห็นก็เกิดขึ้นไม่ได้ และจุดที่สำคัญหลาย ๆ ที่อยากให้จื่อไว้ก็คือ ไอ้จักขุวิญญาณเนี่ย มันเฮ็ดหน้าที่แค่รับรู้ซื่อๆ มันเป็นคือกับการรับข้อมูลดิบ เพียงแต่รู้ว่ามีรูปภาพมากระทบตา มันยังบ่ทันได้ตัดสินเลยว่า สิ่งที่เห็นนั้นงามหรือขี้ร้าย มักหรือบ่มัก ความรู้สึกเหล่านั้นมันเป็นหน้าที่ของจิตดวงอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นตามมาต่างหาก
การได้ยินก็คือกันเลย ใช้หลักการ สาม อย่างคือกัน หนึ่ง. ต้องมีเสียงมากระทบ สอง. ต้องมีโสตประสาทหรือหูของเราที่ปกติ และ สาม. ต้องมีโสตวิญญาณหรือจิตที่รับรู้เสียง สมมุติว่าเฮาได้ยินเสียงนกร้อง เสียงนกคือสิ่งที่ถูกได้ยิน หูของเราคือโสตประสาท และจิตที่เพียงแต่รับรู้ว่ามีเสียง นั่นแหละ คือโสตวิญญาณ
และก็คือเก่า โสตวิญญาณนี้หน้าที่ของมันมีเพียงแค่ได้ยินเท่านั้น มันยังไม่ทันได้แปลความหมายว่าเป็นเสียงหยังม่วนบ่ม่วนบ่ทันมี พอจิตดวงนี้ดับไป จิตดวงใหม่จึงเกิดขึ้นมาเพื่อตีความหมาย ปรุงแต่ง จนเกิดเป็นความพอใจ ไม่พอใจ การที่เราเห็นได้ว่าจิตที่รับรู้กับจิตที่คิดปรุงแต่ง มันเป็นคนละตัวกัน อันนี้แหละคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์
ต่อไปเฮามาเบิ่งอีก สาม ประตูที่เหลือ กลิ่น รส และการสัมผัส
สำหรับกลิ่นและรส กลไกมันก็แบบเดียวกันเลย การรับรู้กลิ่นหรือฆานวิญญาณ ก็เกิดจากกลิ่นมากระทบดังเฮ็ดให้เกิดจิตที่รับรู้กลิ่น การรับรู้รสหรือชิวหาวิญญาณ ก็เกิดจากรสชาติสัมผัสลิ้นเฮ็ดให้เกิดจิตที่รับรู้รส มันเป็นเพียงการรับรู้เบื้องต้นซื่อๆก่อนที่จิตดวงต่อๆไปจะเข้ามาตัดสินว่า หอมแท้ แซ่บแท้ หรือบ่มักเลย
บาดนี้มาฮอดการสัมผัสทางกายหรือกายวิญญาณ อันนี้จะพิเศษหน่อยนึงเพราะมันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตรงกับร่างกายของเฮาเลย และกระทบจิตใจได้แฮงหลาย เมื่อมีโผฏฐัพพะก็คือสิ่งสัมผัส เช่นความร้อน ความเย็น ความแข็ง มากระทบกายประสาทหรือร่างกายเฮา กายวิญญาณ หรือจิตที่รับรู้การสัมผัสนั้นก็จะเกิดขึ้นทันที
จุดนี้สำคัญที่สุด ตัวอย่างเวลาเฮาเจ็บ ตัวกายวิญญาณมันฮับฮู้เพียงความรู้สึกทางกายที่เกิดขึ้นซื่อๆแต่ความทุกข์ทรมาน ความบ่พอใจ ความหงุดหงิดที่ตามมา มันเกิดจากจิตดวงต่อไปที่เข้ามาต่อต้าน หรือยึดมั่นในความเจ็บปวดนั้น เพิ่นจึงว่า ความเจ็บปวดทางกายมันบ่แม่นปัญหา แต่จิตที่เขาไปยึดถือความเจ็บปวดนั้นต่างหากที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ ถ้าเฮาแยกสองอย่างนี้ออกจากกันได้ เฮาก็จะเห็นว่าความรู้สึกทางกายมันก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดแล้วก็ดับไป โอเค ตอนนี้เราได้เห็นประตูรับรู้จากโลกภายนอกครบทั้ง ห้า อันแล้ว บาดนี้เราจะมาย้ายเข้ามาเบิงประตูสุดท้าย ประตูที่สำคัญที่สุดและแตกต่างจากอันอื่นโดยสิ้นเชิง นั่นก็คือ ใจ ความแตกต่างมันอยู่บนนี้ ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ทำอิดมันต้องมีสิ่งกระทบจากภายนอก ตาต้องมีรูป หูต้องมีเสียง แต่ใจหรือมโนนี่ไม่จำเป็น มันสามารถรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายในได้เอง ต่อให้เฮานั่งอยู่ซื่อๆในห้องมืดๆเงียบๆ ใจของเฮาก็ยังเฮ็ดเวียก มันรับรู้ความคิด ความจำ อารมณ์ต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาเองได้ ความสามารถพิเศษนี่แหละที่ทำให้ใจหรือมโนวิญญาณนี้ เป็นคือกับดาบสองคม ด้านหนึ่ง ถ้าเฮาปล่อยปละละเลยบ่มีสติ มันก็จะพาเฮาหลงใหลไปกับความคิดฟุ้งซ่าน ความกังวล สร้างความทุกข์ขึ้นมาจากโลกภายในของเฮาเอง แต่ในทางกลับกัน ถ้าเฮามีสติรู้เท่าทัน ใช้ใจนี้เฝ้าสังเกตเบิ่งสิ่งที่เกิดขึ้น ประตูนี้ก็จะกลายเป็นประตูแห่งปัญญา เป็นเครื่องมือในการพิจารณาความจริง จนพาไปสู่ความสงบได้คือกัน เมื่อเฮาพอเข้าใจการเฮ็ดเวียกของวิญญาณทั้ง หก แล้ว บัดนี้ก็มาฮอดคำถามที่สำคัญที่สุด แล้วมันเกิดขึ้นมาได้แนวใด และที่สำคัญกว่านั้นเฮาสิเป็นอิสระจากวงจรนี้ได้แท้บ่ คำตอบมันอยู่ในเรื่องของเหตุ ผล และอิสรภาพ หัวใจสำคัญของคำสอนในพระพุทธศาสนาก็คือบ่มีหยังเกิดขึ้นล้าๆหรือโดยบังเอิญ ทุกอย่างเกิดเพราะมีเหตุ การรับรู้ทั้ง หก อย่างนี้ก็คือกัน มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุปัจจัยของมันครบถ้วน และมันก็จะดับไปทันที เมื่อเหตุปัจจัยเหล่านั้นหมดไป มันเป็นไปตามกฎแห่งเหตุและผล ไม่มีผู้สร้าง ไม่มีผู้บัญชา ฉะนั้นทางออกหรืออิสรภาพที่แท้จริง มันบ่แม่นการไปหยุดการรับรู้ แต่มันคือการเฝ้าสังเกตเบิ่งการรับรู้ทั้ง หก เนี่ย แล้วเห็นความจริงของมัน สาม อย่าง หรือที่เพิ่นเอิ้นว่าไตรลักษณ์ หนึ่ง เห็นอนิจจัง ก็คือเห็นว่ามันบ่เที่ยง ทุกการรับรู้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป สอง เห็นทุกขัง คือเห็นว่าการพยายามไปยึดมั่นในการรับรู้ใดๆ ก็ล้วนแต่นำความทุกข์มาให้ และ สาม อันนี้สำคัญที่สุด เห็นอนัตตา คือเห็นแจ้งลงไปเลยว่า ในขบวนการรับรู้นั้น มันบ่มีตัวเฮาหรือของเฮาที่เป็นเจ้าของมันอยู่แท้จริง
ฉะนั้นการพ้นทุกข์หรือการสิ้นสุดของวิญญาณ มันบ่ได้หมายความว่าเฮาจะกลายเป็นก้อนหินที่บ่ฮับฮู้หยังเลยบ่แม่นการปิดหูปิดตา แต่มันหมายถึงการสิ้นสุดของความหลง ความเข้าใจผิดที่คิดว่ามีเฮาเป็นผู้เห็น มีเฮาเป็นผู้ได้ยิน มีเฮาเป็นผู้คิด เมื่อความหลงนี้มันหมดไป การฮับฮู้ก็ยังเกิดขึ้นตามปกติของมัน แต่มันจะบ่มีผู้ใดเข้าไปยึดถือ บ่มีผู้ใดต้องทุกข์กับมันอีกต่อไป
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันแสดงให้เราเห็นว่า ธรรมชาติแห่งการรับรู้ เป็นเพียงขบวนการธรรมชาติที่ไหลไปตามเหตุปัจจัย แล้วมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้ให้คิด ว่าถ้าในทุกๆการรับรู้ มันไม่เคยมีเฮาที่เป็นเจ้าของอยู่แล้วตั้งแต่ต้น แล้วสิ่งที่เราเอิ้นว่าการพ้นทุกข์นั้น มันแม่นหยังอันแท้